สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็มีข่าวอัปเดทสถานะรถไฟทางคู่เฟสที่ สอง มาฝากทุกๆท่านนะครับ โดยโครงการรถไฟทางคู่เฟสที่ สอง จำนวน เจ็ด เส้นทาง ระยะทางรวม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร วงเงินทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงคมนาคมกำลังเร่งรัดผลักดัน เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติ ภายในปี สองห้าหกห้า นี้จะเสนอเส้นทางช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติเป็นเส้นทางแรก เดี๋ยวเรามาอัปเดทสถานะของแต่ละเส้นทางกันนะครับ เส้นทางแรกนะครับ เส้นทางขอนแก่นถึงหนองคาย ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ผ่านตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง สถานะขณะนี้รอกรมการปกครอง พิจารณาตรวจสอบและรับรองความถูกต้องของท้องที่การปกครอง และแนวเขตการปกครองของร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่ที่จะเวนคืน คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการภายในปี สองห้าหกห้า นี้ เส้นทางที่สอง เส้นทางชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานี ระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตร วงเงินลงทุน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท รายงาน อี ไอ เอ ผ่านเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสาม สถานะขณะนี้ กระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ปรับปรุงข้อมูลโครงการให้เป็นปัจจุบัน คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในปี สองห้าหกหก เส้นทางที่สาม เส้นทางปากน้ำโพเด่นชัย ระยะทาง สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท รายงาน อี ไอ เอ ผ่านเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า สถานะขณะนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างปรับปรุงข้อมูล คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในปี สองห้าหกหก เส้นทางที่สี่ เส้นทางชุมพร สุราษฎร์ธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงินลงทุน สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท สถานะขณะนี้อยู่ระหว่างการทำรายงาน อี ไอ เอ และปรับปรุงข้อมูล คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในปี สองห้าหก หก เส้นทางที่ ห้า เส้นทางสุราษฎร์ธานี ชุมทางหาดใหญ่ สงขลา ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายงาน อี ไอ เอ คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในปี สองห้าหกหก เส้นทางที่ หก เส้นทางชุมทางหาดใหญ่ บาดังเบซา ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร วงเงินลงทุน หกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท รายงาน อี ไอ เอ ผ่านเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกหนึ่ง สถานะขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในปี สองห้าหกหก เส้นทางที่ เจ็ด เส้นทางเด่นชัยเชียงใหม่ ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร วงเงินลงทุน ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท อยู่ระหว่างปรับปรุงรายงาน อี ไอ เอ สถานะขณะนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงข้อมูลของโครงการ คาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในปี สองห้าหกหก นอกจากนี้ทางกระทรวงคมนาคมมีแผนที่จะเสนอโครงการรถไฟทางคู่อีกเส้นทาง คือ เส้นทางชุมทางศรีราชาถึงมาบตาพุด ระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร วงเงินลงทุน สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพื่อช่วยพัฒนาโครงข่ายการเดินทาง และเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งทางราง ไปยังเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตสถานะโครงการรถไฟทางคู่เฟสสองนะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนี้อีกไม่กี่ปีเราก็จะมีโครงข่ายรถไฟทางคู่ครอบคลุมเกือบทั้งประเทศ มีโครงข่ายเส้นทางดีๆแล้ว ก็อย่าลืมเรื่องตู้รถไฟใหม่ด้วยนะครับ มีทางดี ตู้รถไฟดี คนก็กลับมาใช้บริการ การรถไฟก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกๆท่านมีความเห็นยังไงบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ